สวัสดีครับผม NICKSOXD เองตอนนี้เป็นการซ้อมทีมกับต่างชาตินะครับแล้วชาติที่เราเจอกันวันนี้ก็คือสิงคโปร์นะครับเดี๋ยวมี2เกมเกม1กับเกมที่2นะครับตรงนี้เป็นเกมแรกนะครับใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอเป็นไงก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยนะครับตอนนี้ช่องเราโดนปิดกั้นนะครับเพราะว่าผมเพิ่งสร้างรายได้ 1,000 นะครับซึ่งยอดวิวก็จะตกฮวบเลยนะครับเป็นน่าจะเป็นประมาณสัก น่าจะประมาณเกือบเดือนได้เลยนะครับกว่าจะกลับมาได้ก็คือตอนนี้ก็คือฝากกดติดตามฝากตามดูด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคไว้เจอกันในคลิปสวัสดีครับ Richmanshop ร้านบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม VALORANT บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman coin ใช้เป็นส่วนลดได้และบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสมและมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่ม ที่ Richmanshop เท่านั้น เออก็คืออันนี้เจอสิงคโปร์แล้วก็เอาใหม่มาแทนฟานแล้วอีกแมปหนึ่งก็คือเดี๋ยวฟานกลับมาใช่ไหม
เดี๋ยวฟานกลับมาเดี๋ยวฟานกลับมา
โอเค เอามาแทน
ฟานบอกนะ
เอามาแทนพี่เลยน้องชาย
แทนเฮียพี่เล่นต่อ
โอเค ปวดขี้ว่ะถ้าจบแมตช์นี้พี่ขอไปขี้ได้ปะ
เอยอย่าลืมแล้วกันอย่าลืมทักแล้วกัน
<laughs> ไม่กูไปเลยกี่บอล
เจ็ดเจ็ด เจ็ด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 
โอเค
เอ้ยเวเลเวเลเวเลเอาเวเล
โอ้โถ โถเอ้ยพี่
เจ็ดเจ็ด
นาที
เอ้ย
ก็ได้
สุดท้าย นาทีสุดท้าย
ผมกดไปแล้ว
ไม่เป็นไรเจ็ดให้เหมือนกัน ตอนแรกพี่กะจะแบบเออ ฝั่งเราได้กันก่อนใช่ปะด่านนี้
อืมได้กันก่อน
ให้เรามาเล่นออฟไงแล้วแบบวาร์ปหนีได้ไงเจ็ดมันก็ได้เหมือนกันแหละไม่เป็นไร
กำลังไปกำลังไป
มาปานั่งเลยนะ
อ่า
ปาให้โดนตรงเนี้ยตรงที่พี่มาเป๊ะๆเลย
ได้ได้ชิวชิวชิว
เหยียบปิงเกือบร้อยไอ้สัส
โอเค มาพร้อมสาม
อาจจะใช้หนึ่ง เรียบร้อยตายไส้สัตว์ ตัวเลืองนะไวเปอร์อยู่ซ้าย
เออฆ่าเลย สวยสวยตัวเล็กตาย
ลองมิดอ่ะ
รวบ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 บีรวบบีลองบี
โอมิ โอเค
เดี๋ยวมีให้ผมนะ
อ่า
พี่ดักละพี่จะกลับบ้านให้
ผมพีพี่
อ่า
อยู่ในนี่เข้าเอเข้าเอเดินเข้าเอเดินเข้าเอมันเดินเข้าเอแล้ว
พี่เช็คก่อน โอเคโอเค พี่กลับไปเล่นในไซต์นะ
อ่า
เข้าไซเอแล้วมันเข้าไซเอแล้ว
พี่ภูมิมาเดี๋ยวผม
แพนเอแพนเอแพนเอแล้ว
มาดิมาดิ
มันมีตัวเดิน
อ๋อเพนเพนเอเพนเอ
Spike planted.
เฮียกูสลับเองดี
ไปไหนอะโต้ไม่เดินมาหลังเหรอ
ไม่มันพาวางเอวางเอ
มาเอ
อ๋อ ใครทักมาจังเนี่ย
โอเคมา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 
สวย
เดินนำให้หน่อย
แต่เดินไม่
ได้พี่
พี่ภูมิ
หลบ
เทิร์น
อะพี่ภูมินำ
เออ
โอ้โดนแฟด
โอ้โห
ในไซด์ฟินิก
เชี่ยกูยิงมาแล้วกระสุนก็จะออก
พี่เล่นเซฟโอ
One enemy remaining.
เคอีกตัวหนึ่ง
มี Sheriff ไม่
Reload.
Sheriff พี่นะไปเก็บ
สวย
Sheriff ได้นะ
อืม
ไอพวกที่นี่ชอบไหล
เดินตามอยู่พี่
สวยน้อง
เฮ้ยผมปานั่ง
โอเค
นั่งแล้ว
บายบายฮะมันไม่ได้เนี่ยเหรอ บายซ้ายให้บายซ้ายให้
อืม หมด
โดนบายสองตัวโดนบายสอง
เฮ้ยโลสอง
หมดปะหมดปะหมดปะ
ตัวเลย
มีตัวดิ้ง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 
โอเคโอเค
ผมเดินไม่ได้โดนดึง
พร้อมนะ
มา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  ไอ้หน้าเมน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 
ไปไหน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 
พี่หิวกันเหรอ
เก็บบันเตีย
เข้าสายไปแล้วเข้าสายไปแล้ว
ตาย ไอ้ระเบิดระเบิดอยู่หน้าเมนระเบิดอยู่หน้าเมน
เดี๋ยวเช็คให้
พี่โตหิว
ไล่ให้ไล่ให้ โอเค
หายไปไหนวะ
ลองระวังเดินบ้าน ลิง
โอเคไปบีไอ้เหี้ย <laughs> เดินไปทั่วเลย
ยังแม่งเดินทั่วเลยเย็ดแม่
มันกระโดดเล่นแล้วพี่มันกระโดดเล่นแล้ว
เออ ยังไงก็ตาย <laughs> เก็บชลิปได้นะน้องชลิปอะ
เนี่ยอ่ะดึงดึงตรงนั้นด้วยอ่ะพี่รู้นะ
เออ
อ่ะเดินเดินมาทีแล้วเอ้าเดินไปไหนวะ
เอา
ปล่อยไหมนะปล่อยมัน save ไปอ่ะมันมีตังค์ 2,300เอง
เออเซฟปล่อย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 
ปล่อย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 พี่ภูมิกลับมา
พี่โอมพี่โอม
พี่ภูมิ
โอเค
พี่ภูมิ
รู้แล้วแต่มันเดินมาหาพี่แล้วว่ะ
โต๊ะคอยกับพี่โต๊ะ
เฮ้ยพี่มันเล่นเลยหรือปะเฮ้ยสามตัวสาม
เอ้า
ใช่
ตัว
ใช่
เพื่อนกูบายให้กูบายให้กูบายให้เพื่อน
พี่โดนให้
โดน104 140 140นัดเดียว ไวเปอร์ล้มอ่ะ
สามตัว พี่ตันให้
สวย
โอ้โดนไฟไล่ ฟินิกโลพี่
โห
อุ้ย ฟินิกโคตรโลอ่ะสวยตายตายตายลองนีออนเข้าไซนะ
ไหวไปข้างหลังอยู่
วางละ
ค่อยเข้าไซส์
ไซแล้วไซแล้ว
โดนหมด
ไซสอง
เราใหม่เราใหม่เราใหม่
ไซมีตัว
รอ
มาชิดขวา
รอรอรอ
ขวาใกล้
เอ็นทีไม่เป็นไร
รู้แล้วพี่
พี่ปวดขี้
รู้แล้วพี่
โอเค
แต่ว่าไวเปอร์มันชอบไหล
เล่น
mid ตลอดตลอดเลยนะมันชอบ
ฝึกคอร์สก็ได้ฝึกคอร์สอะหามุมคอร์สเอา โอ้
มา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 
เอาบายบอกนะบายให้ได้
สแกนตัวเดียว น่าจะไปสู่มิดอะเฮ้ยถอยมาพี่
เรา บายบายบายได้ปะ
ผมเบรกผมปาเบรกผมปาเบรก
บายไม่ได้
กี่ตัวไป
บายอยู่ไกลเกิน
ไปหาไป
สวยตัวเลย
ถอยไม่ได้พี่เอ้ยใส่เลยใส่เลยใส่เลยมามามาเติมตามเลย
โอ้พี่ เปอร์ไม่เห็น
สวยพี่
ไวเปอร์ mid
โอ้ย
สวย
โอ้ย
บัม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 
ตานะ
ไม่เป็นไรเล่นในไซต์นี่แหละเราอะ
ผมเซ็ตไม่ทัน
โอเคพร้อมปะมาถอดแบบ
จะเก็บ
โอ้โห มาให้กูแม่นด้วย
ปา
โอเค พี่ดูลิงก์นะไม่ได้ดูไซต์
เออใส่ไวเปอร์โดนไป50นะ
โอเคพี่โดนมิด
เม็ด ไอ้เหี้ยไอ้โดดไปโดนหัวเลย
ไม่เห็นนะ
ผมปาวอนะ
ไม่ระวังนะ
โอเคโอเค
เม็ด
ถ้าเปิดกล้องมันจะโผล่วะ
เล่นมันเล่นเงียบอ่ะ
ปล่อยละ
เดี๋ยวพี่ตันนะเอ้ยไม่ เสีย timing ว่ะ
โอ้โหสามตัวโอ้โห
โอเค
ไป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 จบเอแล้ว
เออ หา Viper เราอะ Viper อยู่เราบอกอ่ะ
Viper อยู่พี่ Viper อยู่นี่
โอเคโอเคโอเค
Viper อยู่
ยิงพิษใส่ผมยิงพิษใส่ยิงพิษใส่ยิงพิษใส่
เฟดด้วย
Phoenix ลอง Phoenix แฟด
อยู่หมดเลยอยู่หมดเลยปะ
Omen หาย Omen หายตัวเดียวตัวเดียว
มามามา
ลองขวาใกล้อ่ะ
มีตัน
ไม่มีขวาเคลียร์ลองหลังกล่องอ่ะ ผมโล
พี่ลองไกลให้
ผมมาตีผมมาตี
ลองแฟด
หมด
เอลโบ
ตัวหนึ่งนะ
กู้คนหนึง
พี่กู้อ่ะพี่กู้
ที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  อยู่ที
เออ
พี่โตใส่ทุกอย่างเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะพี่
เย้
เอาตรงนี้หรือตรงนี้ เขียวหรือเหลือง
Viper เซตมาหรือว่าอะไร
Viper
แต่เพราะว่าพี่ลงได้สองที่
เซตปิดตรงไหนพี่มันเซตปิดตรงไหน
เฮ้ยโทษโทษนะน้อง
มีเฟดด้วยมี
อะไร โอเคระวังมิดนะพี่โดนมิด
ขึ้นวอขึ้นวอ
โอเค
สองตัว
ล็อกซ้ายหน่อยล็อกซ้ายหน่อยล็อกซ้ายหน่อย
ไอ้ผมพี่ล็อกพี่ร้อยก่อนนะปะ
สี่ตัวสี่ตัว A สี่ตัว A สี่ตัว A
โอเค
โอ้
ผมจะเดินเคลียร์ขวาพี่ล็อกให้ก่อน
โอ้ยยิงไม่โดน
เออ Viper เดินไป78ดิ้ง ดิ้งดิ้ง
ยังไม่เข้า
คลาสสิก
เยี่ยไป B อะ B B B พร้อม B พร้อม
หมดปะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่มีตัวกันแฟงมันนะ
Spike planted. Last player.
โอ้
save off save off มา save off มา
ไหนออฟ
ตาราง
หายไป
เอามาเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
เก็บไปละ เล่นได้มีตังค์
โต้ความคิดเดียวกับพี่วะน้องพี่จะแง้มขวาให้อ่ะ
ไม่พี่เป็นออฟแบบพี่เล็งถ้าแบบถ้าสมมติความได้เปรียบพี่เล็งแบบอยู่ไหนวะแบบมันอยู่ไหนวะเนี่ยพี่ยืนตรงเนี้ยพี่เล็งตรงเนี้ยมันได้เปรียบกว่าเว้ยพี่เป็นออฟอะ
เออพี่ขอโทษ
ในขณะที่พี่แบบพี่ต้องเอาออฟมาแบบ peek ไล่อะ
ความคิดพี่มัน เจริญเจริญเจริญโยมเจริญพรว่ะ
เท่เกิน
เอ็นดีเอ็นดีเอ็นดี
มาโต๊ะมานั่ง
ซื้อให้หน่อยได้ไหมครับ
ทำไงพี่ผมหาของแต่งอยู่
This is gonna be fun.
โอ้ช่างแม่ง
No escape.
ไป
จะไปด้วยนะพี่โดนนะ
ไวเปอร์
ไปพี่ไปบ้าไปบ้าไปบ้า
ไปดิ
ล็อกซ้ายให้พี่เคลียร์ขวาหน่อย
ขวาเคลียร์ให้พี่
พี่ไล่ให้
พี่พี่ก่อนพี่พี่ก่อน3 2 1
ตายออฟตาย
มีตัวมีตัวมีตัว
ไปอีกตัว
เฮ้ยไปให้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 
ไปไปไป
ไวเปอร์141สวย
ไอ้สองตัวงั้นเลยสองตัวงั้นเลย
เข้ายัง
ยัง
หน้าพี่
มันเบรกหลังระวังนะน้อง
ตรง
Last player standing. One enemy remaining.
สวย
ไปออฟไปออฟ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 
หกอะไอออฟอะ
ไหนออก
เขาเปลี่ยนไปอ่ะ
ออฟแม่งกลายเป็นอะไร
ปืนพกอ่ะ
เอาปืนพก
จะซื้อออฟไม่ใช่เหรอ
โต้
ไหวพี่
เบนให้พี่นะ
ลองไหลบินนะไม่เห็นนะ
สองตัวครับสามตัวเลยครับ
โอเคโต้ทำเป็นวิ่งไปเลยโต้
อุ้ย
โอเคตัวเลย
น่าจะกลับจะตายกู
พี่เหี้ย
มันจะเข้า
หน้าเมนหน้าเมนเยอะ
เข้าวะ
ไวเปอร์อยู่นี่
ทำทรงจะเข้าแต่ไม่เข้า
น่าจะเดินกลับปะ
สมองมินให้หน่อยมีปะ
เอ้ยมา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 
สวยไหม
One enemy remaining.
สวยตามเราละ
หมดหมดหมด
ไอ้เหี้ยผมสะดุ้งเลยเหี้ยไวเปอร์ให้ผมสักคมเลยเหี้ย
โอเค
น่าจะเลิกเหมือนเดิมอ่ะพี่ว่ามาพี่
สองตัวมีเฟสกับ
3 2
1
เยอะ
ซ้ายน้อง
ผมไม่ตายนีออนไม่โดน339นีออน
ขวา
แพนละแพนละ
พี่
ระวังหลังระวังหลัง
ดักเลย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 ดัก
Spike planted.
พี่วิ่งเลยพี่วิ่งเลย
โอเคโอเค
เยอะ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 มีเฟสมีฟินิ
พี่อติไล่ให้ในซ้ายอ่ะ
หมดเลยพี่หมดเลย
เฮ้ยอันติพลาดว่ะ
เฟสโลพี่เฟสโล
พี่โดนให้มาตามโดนมาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้ยจน
โอ้ยเหี้ยลงมา
เยอะหมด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 
Enemy remaining.
โลโลโล
Last player standing.
ไอ้เหี้ยนีออนโดดลงมาหากูเฉยเหยียบหน้ากูด้วย
โดนแฟด
หน้าขาวด้วยนีออน
Gun here. Spike defused.
น่าเล่นออฟได้
Return.
เปิดให้เปิดให้
เดี๋ยวพี่ไม่ได้เล่นละ
ไม่ไปเล่นเลย
พี่โดนมิดให้
หนูไปนะ
ขวาเคลียร์ ใกล้ smoke เคลียร์
ประมาณ2ตัวพี่2ตัวนะ main
ไม่เห็นโอเค
พี่โต้กำลังจะถูกฆ่า
คนเราตายไม่ถูกค่ะ
อีก5 วิ smoke จะลงแล้วนะ
ล็อกให้
เล็งรอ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 เลย
smoke B
กูโดดเช็คกูโดดเช็ค
พี่รอเบรกได้
Face your fear.
พี่โต้ระวังนะ
จบดี
โอ้ยโดนตันว่ะ
เฮ้ยเฮีย
เขาไปอยู่ไหน
โอ้โหแม่
โอ้ใน site ใน site
cancel ไปแล้ว
ยอนในตัวพี่ยอนใน site
mid ตัวหนึ่ง
122นีออน
เดินมาไหน mid อ่ะ
Welcome to my world.
พี่
ครบแล้วใน
ซ้ายเข้าแล้วซ้ายครบแล้ว
Last player standing.
ขึ้นบน
ขึ้นข้างบนวะ
ลองเฮเว่นอะ
ไอ้เหี้ย timing แบบว่าผมถอยมาแบบล็อกไว้นานมากไอ้เหี้ยผมวิ่งแม่งมาเฉยเลย Richmanshop ใจกรรม mid-year แจกสนั่นมันกลางปีครับ แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บไซต์ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้ add ไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
มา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 
รัดใช่ปะ
เยอะอะพี่
สวย
โอ้แวน
พี่โฮไว้นะ
พี่ลอง
ปานั่งปานั่งปานั่ง
Spike down.
โดนดึงตัวนึง
น่าจะครบเลยครบ
Remaining.
โอ้ยพี่โต้โอ้ยพี่โต้
ของพี่ไปแล้วของพี่ไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
แล้วพี่โต้
Switching sides.
อะไรวะเนี่ยพอทำมันลงแล้วมันใจนี้ผมปา
เฟสสแกนเอแฟด
smoke นะกู smoke ยังไม่เสร็จนะ smoke เสร็จแล้วเพื่อนบายใน site บาย
มัน rotate ไปเร็วมาก
ทีตัว
เฮ้ยตายตัวกลับไปได้ตายตายตาย
ตายผมตาย
พี่วาง
เฟสกำลังไปแล้วก็มีฟินิกซ์กำลังไปด้วย
ไม่มีแถบหลังนะระวังใน site แล้วนีออนใน site
วิ่งโนตันวิ่งโนตัน
เรื่องนั้นขวา
เฟสหลังนะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
พี่ skill ไล่ลิงก์ให้ไปละไปเลยไป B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  ไล่ฮะ
ใช้คนดังพี่
เฮ้ยดีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สวย
โอเคไปไปไปพี่ตันหลังใช้
เฮ้ยจากหลังตัวนึงหลังตัวนึงเดี๋ยวดูละอ๋อไอ้เหี้ยเอาระเบิดอยู่ที่กู
ดันมา
ลอง main นะ
ระวัง main ระวัง main
ไม่เห็นนะ
พี่ได้ elbow นะ
ไม่
ลิงตัวระวังลิงลิงตัวน่าจะลิงตัว ไม่ดูลิงได้ปะ
นี่ลิงใช่ไหม
เออดูลิงกันหน่อยอ๋อได้ heaven ละ
ลอง main เอ้ยแต่ main มีแท็บอยู่นะวะ
เออพี่คอร์ดอะน้องเอ้ยมา
ยิงให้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  ยิงให้พี่
กี่ตัวสองวะ
เฮ้ยพี่โดนแฟดสอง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 
โอเค
Enemy remaining.
สวยโอ้
ยิงเดี๋ยวมาที่แท็กโทเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ระวังระวังตรงเอลโบอ่ะ
ไลโอโบ
หายแล้วหายแล้วพี่หายแล้วพี่หาย
พี่ภูมิระวังระวังกลับไม่ได้
เฮ้ย
เยอะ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 
วางปิดวางปิด
พี่เจนพี่
โอ้ย65 65 65
ลิงพี่ไม่ได้ดูนะ
ตัวนึงหลังตัวนึง
หลังหลังหลัง
โอเคโอเค
ไวเปอร์65นะไวเปอร์ตาย
No surprise.
ตาย
One enemy remaining.
เฮ้ยเมนเมนเมนรอได้ไหมพี่
ได้ได้
โดนแฟดโดนแฟดไอ้นาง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 
มีดแม่งเลย
โอ้โหไอ้เจ๊พี่กู
พี่บีกู
รอดเลยเก็บเอารอด
ปานั่งให้หน่อยดิโต้ปานั่งให้หน่อยปานั่งให้หน่อย
ไม่ปาไปแล้วปาไปแล้วปาไปแล้ว
ตามไปละ
พี่อยู่เมนล่าสุด
เอาได้นะ
โอ้โหเฮ้ย
มีตัวพี่ระวัง
สวย
เอ้ามันแฟดโดนตัวเองคืออะไรวะ
มีตัวนะระวังซ้ายระวังหลังกล้อง
ผมไม่มีกระสุน
เออพี่บายให้ได้เอกออกได้นะ
ได้พี่
บาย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 
One enemy remaining.
ตายตายตาย
มันไม่รู้
หันไม่ได้หันได้หันไม่ได้
ลองในไซส์ไม่ไซส์ซีทีอ่ะ
เดินให้เดินให้
สโมกซีที
โอเคอยู่นี่
เฮ้ยรออย่าเพิ่ง
บอลโลนะพี่บอลโล
นั่งรอนั่งคอนรอ
อ่ะนั่งละ
นี่เฮ้ยเอาของใครมาวะเนี่ย
คุณสัตว์
ไอ้เหี้ย
รอแฟดแอนตี้แฟดพี่
อ่า
พี่แอนตี้
น้องรอน้องรอน้องรอ
เฟบมิด
ระวังลองแฟด
ได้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 
โอเคกลับเบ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 
เอลีเนี่ยเอลีเนี่ย
ไม่เอาเข้าเอาแค่เมนเลยเอาแค่เมนเลยเดี๋ยวพี่ไล่เอลิงอะ
มีพ็อกเก็ตตัว
ปาวอลไปเลยก็ได้นะตรงเอลิงอะอ่ะสโมพอไหม
อยู่เนี่ยพี่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยพี่ปา
อ่ะพี่ไล่ตรงนี้
เอ้ยอย่าพึ่งได้ปะอย่าพึ่งได้ปะ
ยิงให้ก่อนยิงให้ก่อนผมโดน
โอ้มันสแกนเจอหมด
โอ้ย
มานั่ง
ซ้ายซ้ายซ้ายตัว
ปาวอลให้หน่อยโอเคมีเฟดอีกตัวนะ
โอ้โห
หลังตาย
3 2 1
3 2 1
สแปมสแปมโอเค
One enemy remaining.
ล่าสุดมิดล่าสุดอยู่มิดล่าสุดอยู่มิด
วาง
โอเคโอเค
นี่ล่าสุดอะ
น่าจะติดวอล
เมื่อกี้พี่ใช้ตาทิพย์กันเหรอ
พี่ยิงมั่ว
โอ้ตายสองแล้วนะ
ลองเดินหลังนะ
พี่ดูซีทีขาดอ่ะ
ขวาเคลียร์นะพี่
โอเค
พี่มีกล้องพี่โต๊ะแอบเลย
อ่า
ชีวิตกู
พี่พีได้ตลอดถ้ากล้องพัง
โอเคพี่
ไอ้เหี้ยโดน Sheriff ดิ้งสองหัวเลยแบบ
เฮ้ยมา
โดนตันโดนตันโดนตันปานั่งโดนนะ
พี่ขอล่าได้ป่ะพี่เมียนตี
พี่อะไรพี่
พี่ขอล่านะ
อะไรพี่
โอ้ยกระโดดอยู่ให้หัวเอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้พี่มันให้คมอ่ะ
จริงน้องแต่ไม่เป็นไรพี่แดนติมาปิดเกมกันดีกว่าน้องพี่โดนรอได้รอ
มันมาใกล้ๆเมื่อกี้วาร์ปตรงแถวไหนไม่รู้แถวนี้หรอโอเมน
โอเครอ
โอเมนนั่นแถวเนี้ยพี่
พี่ว่ามีแฟงว่ะเออ
สามตัวได้ตรงเนี้ย
นั่นไง
พี่
กลับไปแล้ว
วิ่งเพื่อลืมเธอกลับไปแล้ว
สวย
ซ้ายเคลียร์พี่ซ้ายเคลียร์
เฟดอีกตัวโอเมนอีกตัว
ตับบีได้ปะ
หาตัดไปก่อนแยกเป็น
โอ้หันแล้วโอ้
เดี๋ยวไวเปอร์อยู่มิดเอาไวเปอร์ได้กับเอ
โอเค
สวยกับเอ
สมองมิดแป๊บนึง
สมมติมีแบบนึง
พี่ระวังหลังกล้องมีตัวแอบบ่อย
กำลังไปพี่บุ้ม
ถืออันตีไล่นะ
เฮ้ยดึงขวาดึงขวาดึงขวา
สวยออม
โอเค
ขวาตัวนึงขวาตัวนึงขวา
โดนสวยอันตีได้
ไม่รู้ใครซอยแน่
โอเค วางนะคอยกันอะระวังลิงอะ
10 seconds left.
มันมีอตินะลองนะ
ทำนะ
ยืนคอยกันได้
ใช้ท่าเดิมใช้ท่าเดิม
ยืนคอตรงนี้ปะมาตรงนี้ไหมพี่
ยังไงมันยิงมันก็
ซ้าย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 ลิงพี่ลิงพี่ตัว
ใช้ท่าเดิมใช้ท่าเดิมท่านี้ฟิวชั่นเว้ย
โดนตันโดนตัน
สวย
สวย
เซตันสวยจัด
Tell your kills.